ESSO Channel สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ESSO Channel อีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้ผมมีข่าวดีของ LISA BLACKPINK มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกเช่นเคยนะครับผมต้องบอกเลยนะฮะว่าวันนี้สำหรับเพลง Money ก็ทะลุ สามร้อย ล้านวิวแล้วนะครับ โอ้โห ปรบมือสิครับรออะไรอยู่เออนะครับผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ LISA BLACKPINK ของเราด้วยนะครับ ได้พาเพลง Money นะครับยอดวิวถึง สามร้อย ล้านวิวนะครับ เพลง Money นะครับเป็นวิดีโอตัวที่สองต่อจากลิซ่านะครับที่ได้ สามร้อย ล้านวิวทำให้ลิซ่านะครับกลายเป็นศิลปินหญิงเดี่ยว K-ป๊อป คนแรกที่มี สอง วิดีโอถึง สามร้อย ล้านวิวใน YouTube นั่นเองนะครับอืมเก่งจริงนะครับแม่สาวน้อยคนนี้ใครก็มาหยุดยั้งเธอไม่ได้เลยนะครับ สำหรับเพลง Money นะครับใช้เวลา สอง เดือน หก วันทำให้เป็นวิดีโอ Dance Performance ที่มียอดวิวถึง สามร้อย ล้านได้เร็วที่สุดนั่นเองครับ ช่วงนี้นะครับนักร้องสาวสุดฮอต LISA BLACKPINK หรือว่าลลิสามโนบาลได้ทำลายสถิตินะครับในวงการเพลงอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนะครับเธอเนี่ยพาเพลง Money ทำลายสถิติคลิป Performance ที่มียอดวิวทะลุบน YouTube สามร้อย ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกระแสเพลงของ LISA BLACKPINK หรือว่าลิสามโนบาลนะครับเรียกได้ว่าปังไม่ไหวปังไม่หยุดปังแบบปังปุริเย่ไปเลยนะครับผมเพราะว่ายังคงทำลายสถิติอย่างต่อเนื่องนะครับโดยล่าสุดก่อนหน้านี้เพลงลลิสานะครับทะลุ สามร้อย ล้านวิวไปแล้วและในครั้งนี้นะครับลิซ่าได้ทำลายสถิติอย่างต่อเนื่องเพราะว่าคลิปวิดีโอ Exclusive Performance เพลง Money ในคืนวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับทาง วาย จี Entertainment นะครับต้นสังกัดของไอดอลสาวโดยทางต้นสังกัดเนี่ยได้เปิดเผยว่าคลิปวิดีโอ Exclusive Performance เพลง Money มียอดวิวบน YouTube ทะลุ สามร้อย ล้านวิวไปที่เรียบร้อยแล้วถือว่าเป็นการทุบสถิติขึ้นแท่นเป็น Performance เป็นวิดีโอ Performance ที่มียอดผู้เข้ารับชมมากถึง สามร้อย ล้านวิวได้เร็วที่สุดนั่นเองครับโดยใช้เวลาเพียงแค่ สอง เดือนกับอีก หก วันนะครับบอกได้เลยว่าทำลายสถิติในวงการเพลงอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับสำหรับ LISA BLACKPINK นี่ไปดูกันเลยครับและที่สำคัญนะครับเพลง Money เนี่ยได้รับกระแสการตอบรับนะครับทั้งในประเทศไทยประเทศฟิลิปปินส์ประเทศแถบยุโรปประเทศอังกฤษละตินต่างๆเนี่ยเขาก็เปิดในผับเยอะมากเลยนะครับเราไปชมกันเลยครับว่ามีที่ไหนบ้างนี่ไปชมกันเลยครับ นี่นะครับก็เป็นคลิปบรรยากาศบรรยากาศที่เขาเปิดเพลง Money ในผับต่างๆนั่นเองนะครับที่ต่างประเทศในประเทศไทยเนี่ยผมไปเที่ยวร้านเหล้าหรือว่าผับบาร์นะครับก็เปิดเยอะเหมือนกันเพลง Money ทั้งเพลงลิซ่านะครับผมยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับลิซ่าตลอดไปนะครับเราเห็นแบบนี้แล้วเราก็ชื่นใจถึงแม้ว่าลิซ่าเนี่ยจะป่วยโควิดอยู่นะครับแต่ทาง วาย จี เนี่ยก็ได้ออกมาประกาศแล้วว่าร่างกายของลิซ่านะครับแข็งแรงดีเพราะว่าได้ฉีดวัคซีนไปแล้วสองเข็มนะครับผมแสดงความเป็นห่วงนะครับไปถึง LISA BLACKPINK ของเราด้วยขอให้หายเร็วๆออกมาสดใสร่าเริงนะครับผมเพราะว่าแฟนๆเนี่ยยังรอลิซ่าอยู่นะครับผมรอโพสต์รูปใน ไอ จี นะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมไป follow Instagram ของ LISA BLACKPINK นะครับให้ถึงเจ็ดสิบล้าน follower ภายในเดือนนี้ด้วยนะครับภายในเดือนนี้จะทันหรือเปล่านะครับต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับผมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเธอก็ได้ทุบสถิตินะครับเป็นศิลปินเอเชียเพียงหนึ่งเดียวนะครับที่มียอดไลค์สูงที่สุดนะครับสิบล้านไลค์สามโพสต์นั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมไปโหวตให้กับ LISA BLACKPINK นะครับในงาน Mama Music Awards สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารต้องไปช่วยดันลิซ่าเต้าลิสของเรานะครับให้ได้อีกสักหนึ่งรางวัลก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมหรือว่าถ้าใครนะครับโหวตไม่เป็นก็สามารถ search ใน Google ดับเบิลยู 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 ดอท มาม่า ดอท คอม นั่นเองนะครับนี่ผมเอาข้อมูลนะครับทาง Lily Team เขาได้ลงไว้แบบนี้นะครับก็สามารถค้นหาตามนี้ได้เลยหรือว่าใครนะครับที่เล่น Twitter ก็สามารถกดเข้าไปที่ Lily Team ได้เลยนะครับผมเพราะเป็นบ้านแฟนคลับทางประเทศไทยเนี่ยได้ก่อตั้งขึ้นมานั่นเองนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับลิซ่าใต้คลิปนี้ได้ด้วยนะครับหรือว่าใครมีข้อมูลอะไรดีๆก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ ESSO Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบาย ESSO Channel